เอาน้ำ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  อ่ะโยมตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำรับพรนิยมนะคิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จนิยมนะ อ่าตั้งจิตนิยมนะ เยะหาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปากปติ อิชิตังปะทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโโรโค วินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลังขอให้เจริญพรนะโยมนะขอให้โชคดีโชคดีโชคดี
อู้ มาพัทลุงเลย
เตรียมตัวใส่บาตรแล้วก็เตรียมตัว มากินข้าวเช้า ก็ได้เดินทางกลับบ้านเนาะจ้ะ ถ่ายรูปจักหน่อย มากินฮอทดอกเขาหมดตั้งหลายเบิ่งแหน่ อยู่ไปหน้างานก็กินตั้งแต่บักหอยหลาย เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งอั่นกับข้าวเขามีแต่แนวแซ่บๆแหมพี่น้องเอ้ย ทางนี้มักปลาป่น มีแตงโมนำ ผลไม้ อันนี้น้ำสนุน น้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดง ตัวนี้ น้ำพริกปลาแห้งมากมากมากเป็นชีวิตจิตใจเลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสสิรีวิวการกินน้ำพริกปลาป่นให้เบิ่ง <laughs> มีหมดเลยน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้ก็มีนะ น้ำเต้าหู้ฮ้อนๆเลย น้ำส้มน้ำส้ม อันนี้ก็จะเป็นขนมปัง วาบ วาบขนมปัง ก็มีซีรีส์ <laughs> กับข้าวเพิ่น ข้าวเจ้านำจ้ะ กับเมนูไข่ไข่ จ้า มีปาท่องโก๋ ทอดใหม่ๆมีหมูปิ้งนำฮ้อนๆเลย มีข้าวเหนียว เนี่ยข้าวเหนียว แล้วก็เมนูไข่ๆนะจ๊ะ กับข้าวเพิ่นแซ่บ ถูกปากเจริญอาหารอีหลีมื้อนี้ อิ่มแล้วก็สิออกไปข้างนอกแล้วเด้อบาดนี้ ชมบรรยากาศกันแล้วก็ได้เวลาเก็บของ กลับบ้านเราแล้วเนาะจ้ะ ฝาก กดไลก์กดติดตามช่องนันทวันแพรผาย เพื่อบ่พลาดในคลิปต่อๆไปเพื่อเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้าขอบคุณค่ะ